นี่เลยครับเพื่อนๆ เช้านี้เป็นแกงส้มดอกแคฉ่ำๆแบบนี้เลยครับ ผักรวมใส่กุ้งครับมีมะละกอกาดขาว หลายๆอย่างรวมกันอยู่ในนี้ครับเพื่อนๆไปลุยกันในคลิปเลยครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปลุยกันเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆมาวันนี้ แกงส้มผักรวมครับ พริกแกงส้ม นี่เลย มีมะละกอผักกาดขาวดอกแค แล้วก็มะละกอครับเพื่อนๆไปลุยกันเลยวันนี้ แกงส้มใส่กุ้งไปหม้อ ใส่ผักลงไปเลย นี่ นี่ เดี๋ยวก็ยุบ เป็นแกงผักรวมครับ ปรุงรสด้วยเกลือใส่ไปเลยเดี๋ยวผักก็ยุบ ปลาชูใส่ไปอย่างนี้เลย พริกแกงส้ม ใส่ไป น้ำมะขามเปียกใส่ไป อ่ะปิดฝาไว้ก่อนครับ เดือดแล้ว สุกแล้ว นี่เลยเพื่อนๆสุดท้ายกุ้งใส่ลงไปเลย แกงส้มผักรวมครับ มีดอกแคมีมะละกอผักกาดขาวมะละกอ ช่ำๆแบบนี้เลย หน้าหนาวเข้ามาก็ต้องกินแกงส้มดอกแค แก้ไข้หัวลมเพื่อนๆอ้าวตอนนี้ก็เสิร์ฟได้ เสิร์ฟแบบนี้เลย
ที่ว่าไปหาอะไร แหมเปิดก็หาไม่เจอมันอยู่ในนั้นแหละ
เจอแล้วเนี่ย อ้าวนี่เลยครับ แกงส้มฉ่ำๆของเราก็ พร้อมเสิร์ฟไปลุยกันเลยตอนนี้ แกงส้มดอกแคผักรวมใส่กุ้งครับมีมะละกอ ผักกาดขาวดอกแคไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ